วันนี้ผมก็มาเล่นเหมือนเดิมนะ คราวนี้ผมแต่ง ทำหน้าของบูบูเป็นหมาของผมนะ ใครดูช่องของผมแล้วก็อาจจะเห็นคลิปแบบนานแล้วอะ เพิ่ง จะเห็นผมเล่นกับบูบู นั่นแหละ แล้วผมเอามาทำใส่หน้าแล้วก็ใส่เสียง ของกระสือก็ใครอยากรู้ก็ไปดูกันเอาเอง ไปเริ่มกัน ลองมาดูกัน ไม่มีเลย ได้แล้ว โอเค มา เราก็ต้องหาถุงเงินสินะ ไปห้องนี้กัน yes ตัวเลข อ้าวทำไมเปิดไม่ได้ เอาได้แล้ว อุ้ยง่ายจัง ไปห้องนี้ เลื่อยอีกแล้ว โอ้โหถูก มันมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมันมาแล้ว ก็มาดิ อยากเห็นหน้าเหมือนกัน อยากเห็นหน้าเหมือนกัน ไหนอะ โอ้โห ไหน อยากเห็นหน้าเหมือนกัน เงิน โอ้โหนั่นไง อะไรอะ แน่นอน บูเรา สุดยอดเลย โอ้ยหน้าบูแล้ว ตลกมาก โอ้โห เนี่ยผมทำตรงนี้ <coughs> แล้วผมก็เลือกอะไรแบบนั้นแหละ แล้วใส่เสียงเข้าไป ก็ไม่มีมากครับ ตลกมากเลย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บื้อหิวขี้
Like a Hellcat.